สวัสดีครับพบกับช่องยุทธจักรนิยาย วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าสรุปเหตุการณ์ต่อจาก EP ที่1นะครับโดยจะเป็นเหตุการณ์ภายในถ้ำหลังจากที่ไป๋เฟิงซีเนี่ยช่วยเยียนอิงโจออกมานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปฟังคลิปการปรากฏตัวของไป๋เฟิงซี EP ที่1ต้องไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องเอาส่วนใครนะครับที่ไม่อยากพลาดตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับท่านใดมีความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยไปฟังกันเลยครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับไป๋เฟิงซีแบบเต็มๆเลยโดยไป๋เฟิงซีเนี่ยก็จะได้แสดงความเป็นชายในตัวของนางให้พวกเราได้รู้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างภายในถ้ำแห่งหนึ่งทางเหนือของเขาเซียนซานหลังจากที่ไป๋เฟิงซีเนี่ยช่วยเยียนอิงโจให้หนีรอดมาได้เยียนอิงโจเนี่ยก็ตื่นขึ้นหลังจากหมดสติไปนานก็พบว่าร่างกายของเขาเนี่ยถูกถอดเสื้อผ้าออกหมดเหลือเพียงแต่กางเกงในตัวเดียวโดยทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นฝีมือของไป๋เฟิงซีที่ถอดเสื้อผ้าของผู้ชายทางฝั่งเยียนอิงโจที่ตื่นขึ้นแล้วก็ตกใจสิครับที่ถูกผู้หญิงเนี่ยถอดเสื้อผ้าออกหมดเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ไป๋เฟิงซีเนี่ยนับรอยแผลบนร่างกายของเยียนอิงโจทั้งหมดที่ไป๋เฟิงซีนับออกมาได้ก็38แห่งเยียนอิงโจตอนนี้เนี่ยก็พูดไม่ออกแถมเลือดสูบฉีดใบหน้าทำให้หน้าแดงสิครับตกตะลึงกับการถูกนับรอยแผลของไป๋เฟิงซีทั้งถูกถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในแล้วก็ยังถูกสำรวจร่างกายอีกแม้นางเอกสาวสวยไป๋เฟิงซีช่างไม่สนความเป็นหญิงเลยส่วนไป๋เฟิงซีครับที่ทำไปขนาดนั้นเนี่ยแล้วเห็นเยียนอิงโจหน้าแดงก็ยังถามอีกนะครับว่าเยียนอิงโจเนี่ยไม่สบายหรือเปล่าแล้วก็เอามือมาทาบหน้าผากส่วนเยียนอิงโจครับก็ไม่ให้นางได้แตะต้องตัวและแล้วไป๋เฟิงซีก็รู้สักทีครับว่าตัวเองเนี่ยทำให้เยียนอิงโจเขินหน้าแดงไปหมดแล้วแม่กว่าจะรู้ตัวก็ทำเขาเขินหมดแล้วนะครับไป๋เฟิงซีต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็พูดคุยกันเยียนอิงโจครับก็บอกไป๋เฟิงซีว่านางเนี่ยไม่มีความรักนวลสงวนตัวเสียเลยส่วนไป๋เฟิงซีก็บอกต่อไปอีกครับว่าได้ลูบคลำเรือนร่างของเยียนอิงโจเรียบร้อยแล้วแต่ทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อช่วยเยียนอิงโจทั้งหมดแม่ไป๋เฟิงซีทำอะไรก็มีข้ออ้างไปหมดนะครับเนี่ยเมื่อไป๋เฟิงซีพูดขนาดนั้นแล้วใบหน้าของเยียนอิงโจที่แดงอยู่แล้วเนี่ยก็แดงขึ้นไปอีกเขินใหญ่แล้วครับท่านขุนพลไป๋เฟิงซีที่เห็นเยียนอิงโจหน้าแดงยังไปล้อเลียนเขาอีกนะครับว่าอายุก็ใกล้30แล้วยังไม่เคยแตะต้องตัวสตรีที่ไหนช่างอัศจรรย์เสียจริงในนิยายครับก็ได้บรรยายความแดงของหน้าเยียนอิงโจเนี่ยที่เขินเทียบกับแสงเงินแสงทองยามเช้าเลยต่อมาครับส่วนเยียนอิงโจครับที่ถูกล้อเลียนก็บอกไป๋เฟิงซีสั้นๆครับเป็นเช่นนี้เองเหรอไป๋เฟิงซีก็ตอบสั้นๆเหมือนกันครับเป็นเช่นนี้แถมยังขยับเข้าใกล้จนเยียนอิงโจเนี่ยต้องถอยหนีอีกด้วยเหตุการณ์ต่อมาครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ไป๋เฟิงซีเนี่ยดูดพิษจากแผลที่ เยียนอิงโจวถูกพัดของกงอู่ตู้แทงบริเวณชายโครงเยียนอิงโจวครับเมื่อรู้ว่าไป๋เฟิงซีเนี่ยเป็นคนดูดพิษให้ตนก็อึ้งสิครับพูดติดๆขัดๆบริเวณแผลร้อนขึ้นมาทันทีแล้วก็มองไปที่ริมฝีปากของไป๋เฟิงซีส่วนไป๋เฟิงซีเนี่ยก็อ้างอีกแล้วครับว่าถ้าไม่ช่วยดูดพิษให้เจ้าเจ้านี่ตายไปแล้วแล้วนางก็เดินไปเอาผลไม้แล้วก็น้ำให้เยียนอิงโจวกินและแล้วก็จะออกจากถ้ำแต่ก่อนที่จะออกไปก็บอกข้อความทิ้งท้ายให้เยียนอิงโจวไว้ว่าบนร่างเจ้าแม้มีบาดแผลมากมายแต่เรือนร่างก็ยังชวนมองมากนักแล้วก็ออกไปหาเสื้อผ้าให้เยียนอิงโจวใส่ส่วนขุนพลวายุที่ยิ่งใหญ่ได้ยินอย่างนั้นครับก็หน้าแดงไปถึงใบหูจนแทบมุดดินหนีเลยทีเดียวและนี่ครับก็เป็นเหตุการณ์ภายในถ้ำของไป๋เฟิงซีกับเยียนอิงโจวก็ได้เห็นแล้วครับว่าไป๋เฟิงซีเนี่ยไม่ค่อยมีความเป็นผู้หญิงเลยสำหรับใครครับมีอะไรพูดคุยเกี่ยวกับนิยายในฉากของไป๋เฟิงซีอยู่ในถ้ำกับเยียนอิงโจวเนี่ยก็พูดแนะนำเพิ่มเติมเข้ามาได้ผมก็อ้างอิงจากในนิยายเล่มที่1ครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้ครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วใครเนี่ยที่มีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยครับแล้วพบกันใหม่ครับ